สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรีกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินติดถนนสายหลักราคาถูกค่ะ เนื้อที่ 23 ไร่ 1 งาน 76 ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงค่ะ ไร่ละ 350,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคาถูกมากๆเลยค่ะ เหมาะที่จะซื้อเก็บก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำสวนทำการเกษตร ขุดโคกหนองนาเปิดกิจการต่างๆก็ได้ค่ะ ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้ตรงนี้เลย หน้ากว้างติดถนนสายหลักหมายเลข 3357 ฝั่งทางนี้นะคะ อยู่ที่ 120 เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ 225 เมตรนะคะ เป็นที่ทุ่งหญ้าโล่งๆ กว้างๆ ตรงนี้เลย ด้านหน้าของที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วิวภูเขาอยู่ด้านหน้าที่ดินของเราเลยค่ะ จะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ เปิดกิจการก็ได้ หรือว่าซื้อเก็บก็ได้นะคะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ ภายในที่ดินเรานะคะ ก็เป็นที่โล่ง แล้วก็มีบ่อน้ำ1บ่อ ที่ดินเราติดถนนสาธารณะด้านหน้าตรงนี้ถึง2ด้านเลย เดี๋ยวดิมพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งของที่ดินกันค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ ก็ติดทางถนนสายหลัก 3357 อยู่ที่ 20 เมตรค่ะ ที่ดินเราเป็นทั้งที่ราบที่เนินที่ลุ่มนะคะ มีต้นไม้อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านการเดินทางสะดวกสบายค่ะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราอยู่ที่ประมาณ 89 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินเราด้านหน้าจะมีตรงช่วงเว้าตามผังที่ดินตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเว้าของบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ ส่วนบ้านที่อยู่ในที่ดินของเรานะคะก็จะขอรื้อออกค่ะ แล้วก็เป็นที่ดินเปล่าเลยนะคะที่ขาย ส่วนด้านในก็มีต้นไม้นะคะ มีไร่อ้อยบ้าง แล้วก็มีพื้นที่โล่งๆด้วย แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ในที่ดิน1บ่อค่ะ จะเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ หรือว่าขุดโคกหนองนาก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้านหลังก็จะมีแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ให้ เลี้ยงปลาก็ได้ ทำสวนก็ได้ ทำการเกษตรก็ได้ค่ะ แถวนี้เป็นดินดำล้วนเลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่จะซื้อเก็บ ติดถนนสายหลักราคาถูกแบบนี้นะคะ ถือว่าแปลงนี้หายากมากเลยค่ะ ราคาประมาณนี้ บริเวณรอบๆก็มีเพื่อนบ้านเป็นแหล่งชุมชนเลยค่ะ จากโพธารามนะคะ ตัวอำเภอมายังที่ดินเราอยู่ประมาณสัก 27 เมตรค่ะ 27 กิโลเมตรค่ะ ส่วนด้านหน้าที่ดินเราหันหน้าไปทางทิศเหนือ มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย หาของทานก็ง่ายนะคะ เดี๋ยวดีมพาไปชมวิดีโอมุมสูงของที่ดินแปลงนี้กันอีกทีค่ะ จากสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เช่น โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ มายังที่ดินประมาณ 10 กิโลเมตร บริเวณแถวนี้นะคะ ก็เพื่อนบ้านก็ทำไร่อ้อยบ้าง ขุดโคกหนองนา เป็นบ้านของชาวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมสูงของที่ดินเราเลย ผังของที่ดินนะคะ ก็ตามที่ดีมแนบไว้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านหน้าติดทางสายหลัก 3357 กว้างอยู่ที่ 120 เมตรนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงเว้าตามผังที่ดินเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะกว้างติดถนนสายหลักอยู่ที่ 20 เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินนะคะอยู่ที่ 223 เมตร วิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเราเลย เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะซื้อเก็บ ทำสวนทำการเกษตรขุดโคกหนองนาก็ได้ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงค่ะ ไฟฟ้านะคะก็เป็นไฟฟ้า3เฟสค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าที่ดินเรา มองเห็นวิวภูเขาด้วย ดินก็เป็นดินดำนะคะ ราคาขายเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นค่ะ บรรยากาศดีการเดินทางสะดวกสบายนะคะ ภายในที่ดินก็เป็นที่ราบที่เนินที่ลุ่ม แล้วก็ มีต้นไม้อยู่บางส่วนค่ะ แล้วก็บ่อน้ำอยู่ในที่ดิน1บ่อนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ หาของทานก็สะดวก การเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอโพธารามกับอำเภอบ้านโป่งค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนสายหลักหมายเลข 3357 เลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ด้านหลังเรานะคะก็เป็นที่โล่งๆกว้างๆแบบนี้เลย ขุดโคกหนองนานะคะ ก็มีน้ำค่ะ หรือว่าจะทำสวนทำการเกษตรก็ได้นะคะ บริเวณรอบๆด้านหลังของที่นี่เราก็มีเพื่อนบ้านค่ะ ที่นี่เป็นไร่อ้อยนะคะ อ้อยไม่มีการเผาอ้อยเลยค่ะ ก็จะมีรถจากโรงงานเข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้านนะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ ที่ดิน 23 ไร่ 1 งาน 76 ตารางวา ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาไร่ละ 350,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิมพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวย ราคาถูกวิวภูเขาเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ